โอเคครับศิลปินสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับผมชื่อฉัตรการวงศ์ศิรินะครับ ก็เป็นศิลปินในสังกัดของ BGC GlassStudio ครับผม
ครับผมวันนี้ในนิทรรศการเนี่ยเอาอะไรมาแสดงบ้างครับลองเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ครับในนิทรรศการเรานะครับเราก็จะมีศิลปินทั้งหมด แปด ท่านนะของผมนะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งชิ้นในในหนึ่งศิลปินนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยด้วยของผมจะเป็นเทคนิคที่ค่อนข้างพิเศษหน่อยเราจะเป็นเทคนิคการปั้นแก้วนะครับวัสดุที่เราใช้เป็นหลักเราจะเป็นแก้วที่เราพูดถึงคอนเซ็ปต์ของของการบันทึกเรื่องราวในชีวิต อย่างของผมเนี่ยแหละผมทำงานกับคนค่อนข้างเยอะบางนั้นบางชิ้นงานอันนี้มันจะพูดถึงการการถูกมองผ่าน โดยงานชิ้นนี้มันจะคล้ายๆลักษณะมันจะคล้ายๆเหมือนกำแพงแก้วที่มันขึ้นมันก่อตัวขึ้นมา โดยที่เราคำนึงถึงว่าเวลาคนเขามองผ่านเราเนี่ยเขามองผ่านเราผ่านบุคคลที่หนึ่งบุคคลที่สองบุคคลที่สามเรื่องราวที่เราถูกถ่ายทอดไปเนี่ยมันแตกต่างกันไปยังไงบ้าง ซึ่งมันอาจจะเป็นทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องไม่ดี ด้วยเทคนิคการปั้นแก้วเองครับ มันจะทำให้แก้วที่เรารู้จักในปกติแล้วมันจะผิวเรียบใส
อืม
รวมถึงมองผ่านได้ง่าย แต่ด้วยเทคนิคการปั้นของผมนะมันจะทำให้มุมมองที่ที่เราเคยเห็นมันถูกเปลี่ยนไป ฉะนั้นมันก็เหมือนตัวผมเองที่เวลาคุณมองเข้ามาแล้วจริงๆมันอาจจะไม่เป็นตัวตนของผมจริง ๆ ก็ได้ มันถูกเรื่องราวที่คนเล่าต่อกันมามันปรับเปลี่ยนมุมมองแตกต่างกันไป บางทีเรื่องที่ผมเป็นกับเรื่องที่คุณฟังมา มันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องเดียวกันนะครับมันก็เป็นคอนเซปต์ของผลงานชื่อ
อืม
Look at Me ครับผม
อ่าเมื่อกี้พูดถึงการปั้นแก้วปกติเนี่ยเราเข้าใจในเรื่องของการเป่าแก้วอย่างที่บอกว่า
ครับ ครับ
texture มันเรียบแล้วปั้นแก้วออกมา
ครับ
texture ที่มันเป็นขรุขระหรืออะไรตามที่เป็นเนี่ย
ครับ
วิธีการทำยังไงครับลองเล่าให้ฟังคร่าว
ครับจริงๆแล้วก็คือเอ่อการปั้นแก้วเนี่ยมันมันมันน่าท้าทายคือมันเราต้องทำกับความร้อนค่อนข้างมากกว่าการเป่าแก้วปกติ
ๆอ่า ครับ
เพราะว่าเราต้องใช้มือของเราเนี่ยครับค่อยๆบีบแก้วตอนที่มันขณะที่มันยังร้อนอยู่เลย เป็นเหมือนน้ำเนี่ยครับ
อ่า อ่า
ซึ่งมันก็จะได้ความรู้สึกของการสัมผัสตัวผิวแก้ว เราก็ได้ใกล้ชิดกับแก้วมากขึ้นแล้วตัวพื้นผิว texture เองอ่ะมันก็จะถูกบีบถูกอัดเทคนิคต่างด้วยด้วยเทคนิคเนี่ยมันก็ทำให้ texture ของแก้วมันมีความพิเศษไม่เหมือนเทคนิคเป่าแก้วทั่วไปครับ
อืมแล้วตัวสีสันนะครับผมเห็นมีสีดำมีอะไรพวกเนี้ยครับ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยเนื่องจากเนื่องจากผมเรียนด้านประติมากรรมมานะครับ แล้วก็เป็นประติมากรมาก่อนคือผมพยายามไม่ได้ใช้สีเยอะ เพราะว่ามันผมอาจจะไม่ได้ถูกโฉลกกันใช้สีขนาดนั้นดังนั้นผลงานของผมเนี่ยจะใช้สีที่ค่อนข้างเรียบง่าย
อ่า
สีใสสีดำสีขาวอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวสีเนี่ยมันจริงๆแล้วลายพวกนี้เราถูกดีไซน์ให้ลายเนี่ยมันเชื่อมต่อกัน เป็นเหมือนหยดหมึกที่มันถูกเขียน
อ่า อืม
ลงบนกระดาษหรือลงบนน้ำที่มันค่อยๆเรื่องราวมันค่อยๆจางไปตามตามรอยของของน้ำหมึกที่มันกระจายออกฉะนั้นสีมันก็จะคล้ายๆกับหมึกที่มันเข้มบ้างจางบ้าง
อืม
ในในเหมือนน้ำหมึกที่หยดลงไปในในของเหลวแบบนั้นนะครับ
แล้วที่ทำให้เกิดสีดำอะเป็นผง เป็น
อ่าจริงๆแล้วสีจากแก้วเนี่ยมันเกิดจากแร่โลหะประเภทต่างๆนะครับเช่นคือความพิเศษของสีแก้วเนี่ยมันจะไม่เหมือนสีที่เราเห็นในงานศิลปะทั่วๆไป
อ่า ครับอ่า
พวกแร่โลหะแต่ละประเภทก็จะให้สีกับแก้วที่ต่างกันเช่น แร่เหล็กอาจจะให้สีสีเขียวกับแก้วอย่างสีดำก็จะเป็นแร่เหล็กประเภทหนึ่งสีทองคำอาจจะให้สีชมพูอะไรแบบนี้ครับฉะนั้น ความพิเศษของแก้วคือเราไม่สามารถผสมสีได้
อืม
เราต้องรู้จักว่าสีที่เราจะใช้เป็นยังไงแล้วเราเคลือบทับ มันยังไงในการที่จะเลือกสีในการให้คนเห็นครับผม
ครับพูดถึงผลงานของคนอื่นคร่าวๆให้ฟังในทางนี้นิดนึง
ครับ ก็ จริงๆแล้วนะครับสตูดิโอของเรานะครับก็เป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านศิลปะแก้วนะครับที่เราเป็นศิลปินในสังกัดอยู่ เราต้องการที่จะพัฒนาด้านศิลปะแก้วองค์ความรู้ต่างๆรวมถึงบุคลากรด้านศิลปะแก้วในประเทศไทยให้เจริญเติบโตขึ้นแล้วก็มีบุคลากรที่ทำงานกับศิลปะด้วยวัสดุแก้วมากขึ้นนะครับ ผลงานคนอื่นๆแต่ละคนก็จะมีเทคนิคในการทำงานที่ค่อนข้างแตกต่างกันแต่ละคนก็จะมีเอกลักษณ์ ในการแสดงออกด้วยเทคนิคแก้วแตกต่างกันซึ่งอยากให้ทุกคนเข้ามาดูเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีเสน่ห์
อืม
ในรูปแบบของตัวเองในการทำงานแก้ว
ก็คือเทคนิคแปลกๆด้วยอะไรหลายๆอย่าง
ใช่ใช่แต่ละคนก็จะมีความเป็นยูนิคในด้านของเทคนิคและก็รูปแบบที่แตกต่างกันไปเลย
เชิญชวนนิดนึงครับจะแสดงวันไหนถึงวันไหนที่
ครับก็จริงๆแล้วนิทรรศการของเรานะครับก็จะแสดงตั้งแต่ วันนี้นะครับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงสิ้นเดือนสิงหาเลยนะครับถ้ามีโอกาสก็อยากให้เข้ามาเยี่ยมชม
เจอยาวเลย ที่ลลันตาไฟอาร์ต
ที่ลานตาไฟอาร์ตครับผม
โอเคครับขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ